สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็เข้าสวนคือเก่าพี่น้อง วันอาทิตย์วันหยุดนี่ก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง มันว่างก็เข้าสวนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มื้อนี้ก็มีภารกิจ มีงานคือเก่าล่ะพี่น้อง งานในหัวในสวนบ่อึดมายามใดว่าสิบ่มีงานเฮ็ดก็ก็มีคือเก่าพี่น้อง ครับ หลังจากที่ อ่า ผมเอารถแมคโครมาจกร่องจกสวน อ่า ได้ประมาณเกือบเดือนแล้วพี่น้อง ร่องสวนก็ย่างได้แล้ว มัน มันบ่ลมแล้วพี่น้อง มันบ่เหนียว มันบ่ติดรองเท้าบ่ติดเกิบแล้ว ก็สามารถย่างได้แล้วพี่น้อง ก็เลยสิมาเฮ็ด อ่า นี่ล่ะพี่น้อง นี่ ย่ำ ย่ำก้านบักพร้าวพี่น้อง เพราะว่ารถแมคโครเพิ่น อ่า เกี่ยวลงแล้วมันแห้งมันตายเนาะพี่น้อง มัน มันถูกรถเพิ่น เฮาก็มาสับออก สับเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยเป็นหยังบ่ให้มันเกะกะ ให้มันบ่กองบ่หยังอะพี่น้อง ให้มันกองเป็นน้ำลำต้นน้ำกองน้ำเหงาน้ำหยังนี่มันก็สิเฮ็ดให้หนูให้พวกแมลงพวกหยัง พวกหนูพวกหยังมาอาศัยอะพี่น้อง มันก็สิมาเฮ็ดรังใต้ต้นมะพร้าวเรา หรือว่าสิขึ้นต้นมะพร้าวเราเฮ็ดให้ อาจสิไปกินยอดกิน อ่า ข้อบักพร้าวเฮ็ดให้มะพร้าวตายพี่น้องก็ต้องมาสับออก สับออกแล้วก็กองไว้กลางร่องพี่น้อง ทำความสะอาดต้นมะพร้าวพี่น้อง บ่ให้รก กันหนูกันแมงขึ้นมาอาศัยพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็สิรก ก็สิเป็นรังหนูรังหยังนั่นแหละพี่น้อง มันก็สิมีมดมีปลวกขึ้นมดขึ้นพี่น้อง คันเราเฮ็ดความสะอาด มันก็บ่ค่อยขึ้น มันถูกรถแมคโครอะ เหวี่ยงตาย ก้านหักลงหลายพี่น้อง ก็เลยต้องมาตัด ตัดเป็นชิ้นน้อยๆพี่น้อง มันสิได้ย่อยสลายได้ง่าย ก็เฮ็ดให้โคนต้นมันสะอาดนำ นี่แหละพี่น้อง เวียกหัวเวียกสวนก็ได้ ขอว่าแต่มาบ่อึดแนวสิเฮ็ด รถไปโคเวียงมันพี่น้องมันก็เลย เฮ็ดให้ แห้งให้หักแล้วก็แห้งเลย ก็ต้องมาตัดออก ต้นมันสิ รักษาต้นให้ลำต้นให้มันสะอาดสะอ้าน พวกหนูพวกมดพวกแมลงมันจังบ่ได้ขึ้นอาศัยพี่น้อง เฮ็ดให้บักพร้าวเฮา บ่มีแมงมีหยังมา เจาะมากินเนาะ มาตัดมันก็สิ มารวยคุ้ยขวงพี่น้อง มันสิหก ตัดให้มันเป็นท่อนหน่อยๆ ว่ามันเกะกะ นี่นะ เนี่ยพี่น้อง ต้นน้อยๆเตี้ยๆเลยพี่น้อง นี่ หน่วยติดดินอยู่นี่ พี่น้อง พี่น้อง สะออนเนาะ นี่แหละพี่น้องปลูกมา สามปี สี่ปี ออกหน่วย กำลัง ได้ผลผลิต พี่น้องเบิ่งต้นหมากเลย โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ ต้นน่ะ ก้านที่ บักพร้าวมันบ่มีการรับพี่น้องมันบ่มีทางรับมันเนาะ ก้านมันหักก้านมันก้านมันแห้งเพราะว่ารถแมคโครถือมันนะพี่น้อง ปกติบักพร้าวมันสินั่งก้านเนาะมันมันหนักแห้งมันสินั่งก้านแล้วมันสิบ่มันสิบ่หย่อนจังซี่นะพี่น้อง อันนี้มีผลเสียหนึ่งคือถ้าเกิดมันรับน้ำหนักบ่ไหวมันก็สิขาดลงมาเลยพี่น้อง มันสิขาดลงมา ปกตินี่เขาสิบ่ตัดนะพี่น้องอันนี้มันจำเป็นเพราะเอาแมคโครมาเฮ็ด คันเฮาบ่ตัดแมคโครมันบ่สามารถเดินไปได้พี่น้อง มันคาก้านบักพร้าวมันขีดขวางการเฮ็ดงานเนี่ยเขาเจ้าก็เลยตัดออกพอตัดออกมันเหี่ยวมันแห้งมาทีนี้ บักพร้าวมันใหญ่ขึ้นมามันรับน้ำหนักบ่ไหวเพราะการมันแห้ง มันก็เลยให้มันตกลงมาพี่น้องนี่คือผลเสีย นะพี่น้องแต่ก็ว่ายังดีอยู่ว่า แซงนี่มันบ่ดก เท่าใดพี่น้องแต่มันดกนี่มันสิหลุดขาดลงมาเลยเด้พี่น้องมันรับน้ำหนักบ่ได้เนาะ นี่แหละครับแล้วก็ยังยอมเสี่ยงพอหยัง เพราะว่าเราเอาปุ๋ยขึ้นเอาเลี่ยนขึ้นนี่บักพร้าวมันก็สิได้ปุ๋ยได้ความชุ่มชื้นของหน้าดินครับพี่น้องก็สิเฮ็ดให้บักพร้าวงามไว งามเร็วแล้วก็ติดผลดก ไอ้ในอนาคตข้างหน้านะพี่น้องก็เลยจำเป็นต้อง อ่า ตัด ออกเพื่อหยังเพื่อให้รถทำงานได้นะพี่น้องนี่ บักพร้าวมันที่ย่อนติเสียอยู่จังซี่มันหนักแฮง ปกติเพิ่นสิบ่ตัดพี่น้องเพิ่นสิมันนั่ง นั่งจนกว่า มันแก่จั่งตัดแล้วก็จั่งก็ปล่อยให้มันแห้งไปโดยธรรมชาติมันนะพี่น้องมะพร้าวสิเป็นจั่งซี้ส่วนมากเขาเจ้าสิบ่ได้ตัดกิ่งตัดก้านมันเนาะ อื้อพี่น้องสังเกตบ่ มันติดดินเด้อพี่น้องนะต้นน้อยๆเด้อนะ ต้นเขาก็ขึ้นจากดินแค่ศอกเองโค่นต้นมันเนาะ ครับ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า เนี่ย มะพร้าวน้อย แล้วก็ก้านมันเป็นหยังเผาคือบ่ตัดก็เพราะว่าเอาไว้ถ้าให้หน่วยมันนั่งพี่น้อง พอมันบ่มีนั่งแล้วมันก็หยวดลงมาจั่งซี้บ่มันก็สิหักได้ง่ายแล้วก็ หลุดได้เลย สูญเสียได้เลยพี่น้อง แต่ตัวนี้ก็ถือว่ามันบ่อยู่สูง ให้มันอยู่สูงเนี่ยก็คือสิหลุดลงมาแล้ว เพราะว่าความ อ่า มันอยู่สูงมันก็แรงโน้มถ่วงมันสิหนักนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่มันติดดินอยู่นี่ ต่อให้มันลงมามันก็สิคาดินอยู่พี่น้อง เพราะเหงามันบ่ทันสูง อ่า ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ รอบๆสวนก็ได้ หญ้าก็บ่ทันขึ้น ก็ดีอยู่ ก็มีฝนตกมาเรื่อยๆ ก็ยัง อ่า เฮ็ดให้มะพร้าวชุ่มชื้น แต่หน้าหญ้าก็บ่ขึ้นนะพี่น้อง ผมสิ ต่อไปผมสิเข้าไปตัดทางในพุ่นละ หม้องใดที่มันมีงาแห้งงาหยังผมก็สิไปเฮ็ดทำความสะอาดลง โอ้ย เข้าไปลึกๆพุ่นละพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับพี่น้อง ภารกิจ อ่ามื้อนี้ก็คือ มาตัดทางบักพร้าว ที่แมคโครเวียงแล้วมันแตกเอ้ยมันหัก มันหักแล้วมันแห้ง มันเฮ็ดให้ โคนบักพร้าวเรา บ่สะอาดอาจสิมีหนูมีแมลงขึ้นไปรบกวนไปกัดยอดบักพร้าวนะพี่น้อง ครับก็เลยต้องมาตัด เพื่อทำความสะอาดลำต้นให้มัน มีความสะอาดสะอ้านบ่ให้มีหนูมีแมลงมาอาศัยนะพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ การเข้าสวน วันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคม ไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ